Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณอนันต์ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องใช้การปลุกเสกและแร่ศักดิ์สิทธิ์นี้ยังถูกบันทึกในตำราพิชัยสงครามและเป็นแร่ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นก็คือแร่เหล็กน้ำพี้นั่นเองครับ แร่เหล็กน้ำพี้นั้นเป็นแร่เหล็กจากธรรมชาติพบที่ตำบลน้ำพี้อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์โดยแร่เหล็กน้ำพี้นี้จัดเป็นเหล็กกล้าซึ่งในตำบลน้ำพี้นั้นปรากฏเตาถลุงเหล็กโบราณนับเป็นพันๆแห่งแต่ว่ามีบ่อที่สำคัญและสงวนไว้ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์อยู่2บ่อนั่นก็คือบ่อพระแสงและบ่อพระขันซึ่งมีการนำเอาแร่เหล็กจากบ่อเหล็กน้ำพี้ไปถลุงทำอาวุธเพื่อใช้ในการทำศึกสงครามตั้งแต่สมัยโบราณดังปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายถึงความสำคัญของแร่เหล็กน้ำพี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเหล็กจากแร่เหล็กน้ำพี้นั้นมีความแข็งแกร่งความศักดิ์สิทธิ์และมีความเป็นอาถรรพ์ในตัวโดยจัดให้เหล็กน้ำพี้อยู่ในโลหะธาตุตระกูลเดียวกับเหล็กไหลเลยทีเดียวครับคำว่าน้ำพี้นั้นมีที่มาจากสาเหตุที่ไม่ปรากฏชัดเจนแต่เชื่อว่าชื่อเดิมของบ้านน้ำพี้คือน้ำลี้เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ในสมัยก่อนมีความแห้งแล้งคำว่าน้ำลี้นั้นหมายถึงน้ำที่หนีหายไปจึงเป็นชื่อที่ใช้เรียกหมู่บ้านนี้สืบมาและต่อมาได้เพี้ยนเป็นน้ำพี้จนถึงปัจจุบันครับ เหล็กจากบ่อเหล็กน้ำพี้นั้นเป็นเหล็กที่มีความแกร่งมีความเหนียวและเกิดสนิมได้ยากจากตำราพิชัยสงครามได้กล่าวไว้ว่าเหล็กน้ำพี้เป็นโลหะมหัศจรรย์มีพลังในตัวมีความศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ทุกๆอนูสามารถปกป้องคุณไสยและสิ่งเลวร้ายที่มองไม่เห็นได้ปัจจุบันแร่เหล็กน้ำพี้นั้นถือเป็นวัตถุมงคลโดยเชื่อกันว่าในสมัยโบราณเหล็กน้ำพี้นั้นอยู่ตระกูลเดียวกับเหล็กไหลเมื่อจะนำไปใช้งานจะต้องตั้งศาลบวงสรวงเพื่อขออนุญาตเจ้าที่ซะก่อนซึ่งสิ่งนี้นำมาซึ่งการขุดหรือว่าการตัดเหล็กไปใช้งานจะต้องมีการบวงสรวงแล้วก็สวดมนต์ต่อเจ้าพ่อที่ดูแลปกปักรักษาเหล็กน้ำพี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวน้ำพี้และผู้ที่ศรัทธาต่างเชื่อกันมาโดยตลอดว่าเหล็กน้ำพี้มีเจ้าพ่อปกปักรักษาดูแลอยู่ หากผู้ใดจะนำสินแร่ไปใช้ ต้องทำการตั้งศาลบวงสรวงสักการะและเปล่งวาจาขอต่ออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียก่อนครับ ซึ่งแร่เหล็กน้ำพี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์จากตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่า เหล็กน้ำพี้นั้นเป็นของขลังของดีในตนเอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ เป็นเหล็กอาถรรพ์ใช้ล้างอาถรรพ์ได้นานับประการ แม้แต่ผู้ที่มีวิชาอาคมฟันแทงไม่เข้า ก็สามารถถูกเหล็กน้ำพี้ฟันแทงได้ เหล็กน้ำพี้นั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณ ซึ่งจะทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ ซึ่งเหล็กน้ำพี้เนี่ยยังสามารถป้องกันมนต์ดำและวิชาเดรัจฉานได้ดีอีกด้วยครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาแร่เหล็กน้ำพี้ของจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ